เมนูผัดเผ็ดรสชาติเข้มข้นเลยครับ กับมะเขือเปราะกรอบๆหมูนุ่มๆครับ เมนูผัดเผ็ดมะเขือเปราะครับ ใครชอบกินมะเขือเปราะนะครับ เมนูนี้เลยครับ ผัดกันง่ายๆครับ แต่ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับ ตามด้วยกะปิหวานไปอีกเล็กน้อยครับ เพิ่มความเข้มข้น แล้วก็ยีๆให้ทั้งพริกแกงแล้วก็กะปิหวานเนี่ยครับ แตกตัวเข้ากันให้หมดเลยนะครับ ในส่วนของกะปิหวานเป็นกะปิของทางใต้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีหรือหาซื้อไม่ได้ก็ทักแชทเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินตอบอยู่นะครับอ่ะ ผัดจนแตกได้ที่แล้วก็ตามด้วยสันคอหมูลงไปเลยครับ สันคอหมูเขาจะเป็นส่วนที่เชฟชอบที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามีความนุ่มแล้วก็มีมันแทรกด้วยครับ แต่ใครชอบส่วนอื่นก็ปรับเปลี่ยนกันได้เลยนะครับอ่ะเราก็เริ่มผัดสันคอให้สุกให้หมดเลยนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ ให้มีความคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ แล้วก็เริ่มผัดให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยครับ เริ่มปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสครับ ตามด้วยน้ำปลา บีบที่ขอบกระทะนะครับ จะได้ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกทีนะครับ
เชฟจอมหอมครัวสอนทำอาหารไทย
เชฟจะใส่กระชายซอยเพิ่มเข้าไปอีกนิดหน่อยครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ผัดกระชายซอยให้เข้ากันกับทุกอย่างเลยครับ
หอมอร่อยทุกจาน ข้าวของเชฟรับรองไม่มีใคร
ตามต่อด้วยมะเขือเปราะเลยครับ มะเขือเปราะเชฟก็จะหั่นแล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือไว้นะครับ ถึงเวลาเราก็ผัดเร่งไฟได้เลยนะครับ มะเขือของเราก็จะได้ไม่ดำครับ ผัดจนมะเขือสุกแล้วก็มีความกรอบขึ้นมาเลยนะครับ
เชฟจอมหอมครัว สอนทำให้คุณลอง
แล้วก็ตามด้วยพริกไทยอ่อนลงไปครับ ใบมะกรูดซอยครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าสีเขียวสีแดงหั่นเฉียงๆลงไปครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง ตามตบท้ายด้วยใบโหระพาครับ เพิ่มความหอมครับ ผัดให้ใบโหระพาเขาโดนความร้อนนะครับ ขึ้นไปเขาจะได้ไม่ดำครับ มะเขือของเรามีความกรอบครับ หมูมีความนุ่ม แล้วก็พริกแกงเผ็ดเข้มข้นกำลังดีครับ มีความคลุกคลิกคลุกคลิก นำไปราดกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ หยอกน้ำปลาเพิ่มไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ แค่นี้เองครับ เป็นเมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอนเลยนะครับ ลองทำตามกันดูครับ